สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน ทั้ง เอฟ ซี ในประเทศและ เอฟ ซี ต่างแดนค่ะ วันนี้ช่องนิดวีแฟมิลี่จะมานำเสนอเมนูผัดพริกขิงไก่ใส่เครื่องในค่ะ วัตถุดิบที่ใช้มีอะไรกันบ้าง ไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ หนึ่ง เครื่องในไก่ สอง เนื้ออกไก่ สาม ขิงซอย สี่ เห็ดหูหนู ห้า หอมหัวใหญ่ หก กระเทียม เจ็ด พริกชี้ฟ้าเขียวแดง แปด ต้นหอมและต้นผักชีค่ะ ก่อนอื่นก็นำวัตถุดิบทั้งหมดไปล้างน้ำให้สะอาด และนำมาหั่น นำมาซอยค่ะ ตอนนี้วัตถุดิบทั้งหมดก็จัดเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้ออกไก่ก็หั่นเป็นชิ้นๆเรียบร้อยแล้ว ส่วนเครื่องในไก่ก็หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เครื่องในไก่จะใช้แค่สองส่วน คือกึ๋นและหัวใจค่ะ เพราะว่าแอดนิดไม่ทานตับนะคะ ก็เลยจะแบ่งตับเอาไว้ให้น้องหมาค่ะ ส่วนเครื่องปรุงก็จะมีน้ำมันหอย เห็ดหูหนูล้างน้ำสะอาดแล้วนำมาเด็ด ตรงไหนใหญ่ก็นำมาหั่นครึ่งค่ะ หอมหัวใหญ่นำไปปอกเปลือกล้างน้ำแล้วนำมาหั่นค่ะ พริกชี้ฟ้าล้างน้ำสะอาดแล้วนำมาหั่นเฉียงค่ะ ต้นหอมผักชีล้างน้ำสะอาดแล้วนำมาหั่นเตรียมไว้ค่ะ กระเทียมนำมาปอกเปลือกและทุบเตรียมไว้ ส่วนเต้าเจี้ยวจะใช้สองอย่างคือเต้าเจี้ยวจีนและเต้าเจี้ยวเปรี้ยว ขิงซอยก็ล้างน้ำสะอาดแล้วค่ะ เมื่อทุกอย่างเตรียมพร้อมหมดแล้วเราจะไปเริ่มทำกันเลยค่ะ นำกระทะตั้งเตาเปิดไฟกลางๆ รอให้กระทะร้อนก่อนค่ะ พอกระทะร้อนแล้วให้ใส่น้ำมันลงไปพอประมาณค่ะ ตั้งทิ้งไว้แป๊บหนึ่ง รอให้น้ำมันร้อนแล้วนำกระเทียมใส่ค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้น้ำมันร้อนแล้ว นำกระเทียมใส่ลงไป ผัดกระเทียมไปเรื่อยๆ จนกว่ากระเทียมจะมีกลิ่นหอมดีค่ะ พอกระเทียมมีกลิ่นหอมดีแล้ว ให้นำเนื้อไก่และเครื่องในไก่ใส่ลงไปผัดค่ะ ผัดไปผัดมาสักแป๊บหนึ่ง รอให้ไก่และเครื่องในไก่ใกล้สุกค่ะ พอเครื่องในไก่กับเนื้อไก่ใกล้สุก ให้นำเต้าเจี้ยวทั้งสองอย่างใส่ลงไป คือเต้าเจี้ยวจีน และเต้าเจี้ยวเปรี้ยวค่ะ เต้าเจี้ยวเปรี้ยวแอดนิดสั่งมาจากทางบ้านที่ตากค่ะ เป็นเต้าเจี้ยวดองเอง ไม่ใช่เต้าเจี้ยวขวดนะคะ และใส่น้ำมันหอยตามลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ผัดต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าเนื้อไก่และเครื่องในไก่จะสุก และให้มีกลิ่นหอมของเต้าเจี้ยวออกมาด้วยค่ะ ตอนนี้เนื้อไก่และเครื่องในไก่ก็สุกดีแล้ว ให้นำขิงซอยใส่ลงไปค่ะ แล้วผัดไปผัดมาต่ออีกสักแป๊บหนึ่ง ให้ขิงเกือบจะสุกค่ะ แค่เกือบสุกนะคะ อย่าเพิ่งให้สุกทีเดียวเลยนะคะ เพราะยังมีอย่างอื่นที่จะต้องใส่อีกค่ะ ใช้น้ำต้มสุกล้างถ้วยน้ำมันหอยเติมลงไปค่ะ พอให้มีน้ำขลุกขลิกสักนิดหนึ่ง ปรุงรสชาติด้วยผงคนอร์ไก่หนึ่งช้อนชา และตามด้วยน้ำตาลทรายแดงสองช้อนชาค่ะ ใส่น้ำปลาตามลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วลองชิมดูรสชาติก่อนว่าอร่อยได้ที่หรือยังค่ะ รสชาติยังไม่ได้ที่ยังไม่อร่อยถูกปาก จะเติมน้ำตาลทรายแดงลงไปอีกหนึ่งช้อนชาครึ่งค่ะ หลังจากที่ปรุงน้ำตาลทรายเพิ่มให้คนไปคนมาให้น้ำตาลทรายกระจายไปทั่วๆค่ะ แล้วลองชิมดูอีกครั้งค่ะ พอรสชาติได้ที่แล้ว ให้เติมซีอิ๊วดำหรือซีอิ๊วหวานลงไปครึ่งช้อนโต๊ะเพื่อให้สีสันสวยงามค่ะ คนไปคนมาให้ซีอิ๊วกระจายไปทั่วๆกระทะค่ะ ตอนนี้รสชาติก็ได้ที่แล้ว สีสันก็สวยงามดีแล้ว นำเห็ดหูหนูใส่ลงไปค่ะ ผัดไปผัดมาสักแป๊บหนึ่งค่ะ เมื่อเห็ดหูหนูสุกดีแล้ว ให้นำพริกชี้ฟ้าเขียวแดงใส่ตามลงไปค่ะ และตามด้วยหอมหัวใหญ่ค่ะ ผัดไปผัดมาสักแป๊บหนึ่ง ให้พริกชี้ฟ้าเขียวแดงและหอมหัวใหญ่สุกค่ะ พอพริกชี้ฟ้าและหอมหัวใหญ่เริ่มสุกแล้วให้นำต้นหอมผักชีใส่ลงไปค่ะ คนไปคนมาแป๊บหนึ่งแล้วปิดไฟได้เลยค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ ผัดพริกขิงไก่ใส่เครื่องในไก่ค่ะ เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ ดูแล้วหน้าตาน่ารับประทานไหมคะ มาค่ะมาค่ะ มาทานข้าวกับผัดพริกขิงไก่ใส่เครื่องในไก่ค่ะ ตอนนี้พร้อมเสิร์ฟขึ้นโต๊ะแล้วค่ะ ตักข้าวร้อนๆใส่จานรอเพื่อนๆแล้วนะคะ หอมหอม หอมมากๆเลยค่ะ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ ขอ เอฟ ซี ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้นิดวีแฟมิลี่ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ